ดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะโรคที่มากับฝนโรคไข้เลือดออกค่ะปีนี้ก็ระบาดเยอะเหมือนกันนะคะทางกรมควบคุมโรคเขาแนะวิธีการมาตรการสามเก็บ
ครับ อืม
ป้องกันสามโรคเลยนะคะรับมือกับโรคไข้เลือดออกนะคะโดยเฉพาะปีนี้มียอดผู้ป่วยสะสมแล้วกว่า สามหมื่น คนเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ จากข้อมูลการเฝ้าระวังสถานการณ์โรคไข้เลือดออกของกรมควบคุมโรคปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะนับจนถึงล่าสุดเนี่ยค่ะมีรายงานผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสมทั่วประเทศแล้ว สามหมื่นแปดพันสี่ คนเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด คนภาคที่พบโรคนี้ระบาดมากที่สุดเลยคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะรองลงมาคือภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้กลุ่มเด็กเนี่ยค่ะต้องเฝ้าระวังเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงมากที่สุดเลยนะคะจะพบมากในกลุ่มเด็กอายุ
ครับ
ห้าถึงสิบสี่ ปีเท่านั้นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ผู้ป่วยถึงขั้นเสียชีวิตก็คือโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคอ้วนหรือว่าภาวะน้ำหนักเกินการทานยาในกลุ่ม
เออ
เอ็นเซด หรือว่าไอบูโพรเฟนรวมไปถึงการที่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาช้าด้วยค่ะ
ก็มีระยะฟักตัวเนี่ยประมาณสักหนึ่งไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ โดยปกติเนี่ยเวลามีอาการป๊อปก็จะเป็นไข้สูงลอยนะครับ ทางด้านนี้ไม่มีอาการของระบบทางเดินหายใจ ทานยาลดไข้ก็มักจะไม่ค่อยลงนะครับ บางรายที่เป็นรุนแรงเนี่ยก็อาจจะมีจุดเลือดออกนะครับ หรือมีอาการเลือดออกภายในอวัยวะนะครับ บางรายช่วงที่ไข้ลงเนี่ยก็อาจจะมีอาการช็อกนะครับ ทางด้านนี้ก็คือตัวเย็นนะครับ ชีพจรเบาเร็วนะครับ ทางด้านนี้แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ
กรมควบคุมโรคแนะนำประชาชนและก็ทุกหน่วยงานนะครับร่วมกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายบริเวณบ้านและชุมชนตามมาตรการสามเก็บป้องกันสามโรคด้วยการเก็บบ้านให้สะอาดเช่นพับเก็บเสื้อผ้าใส่ในตู้หรือว่าแขวนให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้มีมุมอับทึบเป็นที่ก่อพักของยุงเก็บขยะที่อยู่บริเวณรอบบ้านเก็บภาชนะใส่อาหารหรือว่าน้ำดื่มที่ทิ้งไว้ใส่ถุงดำและนำไปทิ้งลงถังขยะเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะครับแล้วก็เก็บน้ำภาชนะที่ใส่น้ำเพื่อบริโภค อุปโภคต้องมีการปิดฝาให้มิดชิดล้างคว่ำภาชนะใส่น้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำในกระถางหรือว่าแจกันทุกสัปดาห์ครับป้องกันไม่ให้ยุงลายวางไข่ซึ่งก็จะสามารถป้องกันได้สามโรคก็คือหนึ่งโรคไข้เลือดออก สองโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าและก็สามโรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือว่าโรคชิคุนกุนยานั่นเองนะครับ